ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูตัวชุดต่อสายพ่นยานะครับสำหรับถังพ่นแบบสะพายหลังนะครับตอนนี้เราเราไม่ต้องสะพายหลังแล้วนะครับเราสามารถสั่งสายนะครับผ่าน Lazada แล้วก็เอาไปต่อ เพื่อใช้ในการพ่นนะครับซึ่งแรงดันก็ไม่ได้ลดลงนะครับก็ยังให้ความแรง เกือบเท่านะครับเกือบเท่าของเดิมเลยครับไม่ไม่ได้ลดลงนะครับอย่างตอนนี้ที่ผมเอามาสาธิตก็จะเป็นถังพ่นยาของนากาชินะครับขนาดยี่สิบลิตร นะครับสำหรับถังนากาชิ ตัวรุ่นยี่สิบลิตรนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นมือบีบแบบนี้ นะครับ เป็นมือบีบแบบเดิมเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อ เราจะมาต่อด้วยชุดสาย สำหรับชุดต่อสายที่เตรียมไว้ตรงนี้สิบเมตรนะครับก็มีอุปกรณ์ที่แถมมี อุปกรณ์ข้อต่อนะครับมีชุด ต่อเนี่ยอยู่สามตัว นะครับซึ่งวันนี้เราอัปเกรดนะครับตัวต่อตัวนี้ นะครับเรามีดัดแปลงมี modify นิดหน่อย เพื่อให้มันสามารถบิดบิดด้วยมือโดยที่ไม่ต้องใช้ประแจนะครับไม่ให้น้ำรั่ว ซึ่งตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวเดิมนะครับอันนี้ยังไม่ได้ modify เลยเลยนะครับอันนี้เป็นแบบเดิม แต่ตัวนี้ตัวนี้ทางร้านได้ปรับแต่ง นะครับปรับแต่งละพร้อมใช้ นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอดนะครับเปลี่ยนใส่ตัวสายเข้าไปจาก ชุดของเดิมในการต่อสายนะครับ เดี๋ยวมาดูความแรงเดิมๆก่อนนะครับอันนี้ความแรงเดิม ครับ นะครับอันนี้ก็คือพ่นพ่นฝอยนะครับปรับแบบพ่นฝอยเลยนะครับความแรงแบบเดิมๆนะครับเห็นเห็นละอองน้ำ ครับผม ฟังเสียงครับ ก็วิธีการก็คือเราก็ต้องปิดเครื่องก่อนนะครับปิดเครื่องแล้วก็ไล่แรงดันในสาย นะครับไล่น้ำออกให้หมดก่อน นะครับอ่าพอหมดแล้ว ครับ ก็ตามขั้นตอนก็คือถอดสายตัวเดิมออกนะครับ ครับผม แล้วก็ใช้ข้อต่อตัวที่หนึ่งนะครับตรงนี้ทางร้านได้ปรับแต่งนะครับ modify เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวให้ดูชัดๆอ่าลองลองสวมให้ลูกค้าดูครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็คือสามารถอ่าสวม สวมเข้าไปได้เลยนะครับสวมนะครับสวมเข้าไป ครับผมสวมแล้วก็ขัน ครับ แต่เดิมเนี่ยจะต้องให้ลูกค้าตัดตัดปลายออกตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับเราสามารถบิดบิดได้เลยครับบิดสวม นะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้สายตัวที่ ตัวนี้นะครับจะเป็นสายตัวนี้นะครับขันนะครับ โอเคตัวนี้ก็จะบิดสามารถบิดด้วยมือนะครับไม่ต้องใช้ประแจแล้วนะครับ ครับเราก็บิดนะครับ บิดให้แน่นพอตึงมือนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ชุดต่อระหว่าง จากสายเดิมตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้ากับสายใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็จะต่อจากปลายสายใหม่นะครับ จากสายเส้นนี้เข้ากับมือบีบ ตัวเดิมนะครับ ก็วิธีการก็คือจะมีอะแดปเตอร์อยู่สองชิ้นนะครับ ชิ้นที่หนึ่งนะครับ จะเป็นตัวเมียสองด้าน นะครับ ตอนนี้ก็บิดให้ชนมือนะครับ อ่าแล้วก็บิด ครับ ตัวนี้แล้วก็ ตรงนี้ต้องมีต้องมีซีลยางนะครับ ซีลยางของเดิมที่เขาแถมมากับถังนะครับ จะต้องเอาเอาชิ้นนี้ครับ ใส่ ใส่เข้าไปในนี้นะครับ เพื่อจะช่วยนะครับ ตัวนี้ ครับ ก่อนที่จะใส่มือบีบ ครับ ครับผมแล้วนี่เราก็ขันมือบีบ ตัวเดิมนะครับ สามารถเอามาขันใช้งานได้เลยครับ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเทสกันนะครับ ดูว่า ความแรงนะครับ ครับ เนี่ยครับ อันนี้อันนี้ก็คือฝอยนะครับ ก็ยังฝอยปกตินะครับ ตัวนี้ ความแรงก็ไม่ได้ลดลงเท่าไหร่ นะครับ ครับ อันนี้ก็คือเป็นการประกอบชุดต่อสายเพิ่มนะครับ ความยาวอีกสิบเมตรนะครับ ก็คล้ายๆกับชุดยี่สิบเมตรนะครับ ในอุปกรณ์ที่มีให้ แต่ตอนนี้ทางร้านก็จะมีอัปเกรดนะครับ ปรับปรุงตัวข้อต่อเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ครับผมยังไงก็ฝากร้านเกษตรเฟื่องฟูนะครับ บน Lazada ขอบคุณครับผม